แจ้งเหตุเลื่อนสร้างสะพานไทย-ลาวแห่งที่ 6 ออกไปอีก 3 ปี เพราะทางฝ่ายลาวยังไม่พร้อมอุบลราชธานีกรมทางหลวงที่ 9 จังหวัดอุบลแจ้งเหตุที่โครงการสร้างสะพานเชื่อมไทย-ลาวแห่งที่ 6 อุบลสาละวัน ต้องเลื่อนก่อสร้างออกไปอีกอย่างน้อย 3 ปี เพราะทางการลาวยังไม่พร้อม แต่ในส่วนของฝั่งไทยนั้นจะเดินหน้าเตรียมเวนคืนที่ดินภายใต้งบ 400 ล้านบาท ส่วนงบสร้างสะพาน 4,000 ล้านบาทตัดออกไปก่อน นายยศยุทธ โลกิจ ผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงที่ 9 อุบลราชธานี จากกรณีโครงการก่อสร้างโครงข่ายสะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่ 6 อุบลราชธานีเมืองละครเพ็ง แขวงสาละวัน ลาวต้องเลื่อนออกไป จากเดิมจะเริ่มก่อสร้างในปี 2566 เปิดใช้งานได้ในปี 2568 การเลื่อนแผนงานก่อสร้างดังกล่าว จะส่งผลให้กรมทางหลวงต้องยื่นขออนุมัติงบสนับสนุนโครงการใหม่ ในปี 2568 ถึง 2570 การเลื่อนการก่อสร้างครั้งนี้ทำให้ภาคเอกชนเสียดายโอกาสทางการค้าชายแดน และการท่องเที่ยวได้รับผลกระทบ เนื่องจากสะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่ 6 นี้ จะช่วยส่งเสริมการค้าชายแดน และการท่องเที่ยวด้านนี้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เปิดช่องทางการขนส่งสินค้าไทยลาว เชื่อมต่อไปยังเมืองละครเพ็ง แขวงสาละวัน ลาว ไปสู่ท่าเรือน้ำลึกเมืองดานัง ประเทศเวียดนาม ล่าสุด นายยศยุทธ โลกิจ ผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงที่ 9 อุบลราชธานี กล่าวถึงมูลเหตุที่ต้องมีการเลื่อนการสร้างสะพานมิตรภาพไทย ลาว แห่งที่ 6 เนื่องมาจากทางการลาวยังไม่มีความพร้อม โครงการต้องขยายเวลาลงมือก่อสร้างออกไปอย่างเร็วสุดคือปี 2569 อย่างไรก็ตาม ในส่วนของทางการไทยนั้น จะดำเนินการต่อ เพราะแบบพร้อมแล้ว และเตรียมเวนคืนที่ดิน มีเพียงลาวที่ยังไม่พร้อม จึงยังไม่มีการพูดคุยเรื่องสร้างสะพานจะเป็นสัดส่วนระหว่างไทยลาวเท่าไหร่ และลาวจะใช้เงินกู้จากที่ไหน แต่ส่วนของไทยใช้เงินงบประมาณแผ่นดิน จึงจะดำเนินการตามแผนเดิม โดยตัดส่วนงบประมาณใช้ก่อสร้างสะพานรวมประมาณ 4,000 ล้านบาทออกก่อน และปี 2567 จะใช้แต่งบเวนคืนที่ดิน 400 ล้านบาท ก็จะส่งผลกระทบต่อแผนดำเนินงานสร้างสะพานมิตรภาพแห่งที่ 6 ต้องล่าช้าถึงปี 2569 จากแผนเดิมที่กำหนดไว้ปี 2566 ก็ช้าไปราว 3 ปี ไฟล์แนบภาพ